ติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีแล้วเนี่ยสามารถออกรถได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยพี่หน่อยยืนอยู่กับลูกค้านะคะ ที่มีประวัติเคยติดแบ็คลิสต์แล้วก็ปิดบัญชีแล้ว และที่สำคัญลูกค้าเนี่ยมีภาระนะคะเพิ่งผ่อนกู้บ้านได้ประมาณ หก เดือนเอง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่าเคสเนี้ยลูกค้าทำอาชีพอะไร เคสนี้น้องฝันทำอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานบริษัทจ้ะ
พนักงานบริษัทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่แจ้งวัฒนะค่ะ
อ๋ออยู่แจ้งวัฒนะแค่นี้น้องเป็นพนักงานบริษัทนะคะ อายุงานประมาณ สิบห้า ปี เคยมีประวัติต้องบอกว่าเคยมีนะคะ เคยมีประวัติเนี่ยในส่วนของแบ็คลิสต์นะคะ แต่ว่าลูกค้าปิดบัญชีไปแล้วประมาณปีหรือ
ใช่ค่ะ
สอง ปี
ปีหนึ่งค่ะ
ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีแล้ว หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเพิ่งจะกู้บ้านผ่านมาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ กู้บ้านผ่านผ่อนได้ประมาณ
อ่าหกเดือนค่ะใช่ค่ะ
หกเดือนใช่ไหมคะ ผ่อนได้ประมาณ หก เดือนแล้วนะคะ และต้องบอกก่อนว่าเคสเนี้ยค่ะ ลูกค้าเนี่ยคือดูพี่หน่อยมาเห็นบอกว่าส่องมานาน
ส่องมานาน <chuckles>
แล้วแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าเอ้ยเข้ามาที่นี่ดีกว่า
ก็คือจริงๆแล้วคือดูดูมาเยอะก็เลยก็เลยชวนแฟนว่าเออไปไปเต็นท์นี้แหละเพราะว่า มันต้องได้อะเต็นท์เนี้ย
มันต้องได้
<chuckles> ไม่ไม่รู้อ่ะมันคิดว่ามันต้องได้อะเต็นท์เนี้ยเออ
ใช่ไหมคะ อ่าฮะก็เลยตัดสินใจมาเลยใช่ไหมคะเคสนี้ลูกค้าเคยมีประวัติที่ที่ที่อธิบายต้องอยากให้ลูกค้าที่มีเคสใกล้เคียงกันนะคะ
ใช่ใช่
ใครที่มีปัญหาเรื่องของติดแบ็คลิสต์แต่คุณปิดบัญชีแล้วเนี่ยสามารถลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยได้ก่อนนะคะ พี่หน่อยขอแค่คุณปิด หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ เป็นพนักงานบริษัทแบบเนี้ยที่เหลือเดี๋ยวเราช่วยทำไฟแนนซ์ช่วยดันให้ที่เนี่ยค่ะจัดไฟแนนซ์เป็นไงบ้างเร็วไหม
เร็วมาก <chuckles> งง
คิดไหมว่าคิดไหมว่าแบบอุ้ยมันจะแบบรวดเร็วขนาดนี้เราเราปิดบัญชีมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
งง งงเลย งงเลย ทักเอ่อไฟแนนซ์ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเมื่อเช้างงเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนเขาบอกว่าวันจันทร์วันจันทร์ถึงจะเช็คได้
ค่ะ อ่าฮะ
พอวันอังคารพี่เขาให้ เหมือนแบงค์จะไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือได้เลยอ่ะ
ค่ะ ได้เลยคือแบงค์แบงค์ได้เอกสารครบเรียบร้อยส่งงานอนุมัติภายในหนึ่งวัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมคะเพราะว่าลูกค้ามาตอนเย็นภายในหนึ่งวันอนุมัติเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยเป็นหน้าม้าหรือเปล่าไม่กล้าโทรปรึกษาพี่หน่อยลูกค้าลูกค้าหลายคนก็เข้าใจแบบนั้นว่าที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นหน้าม้าหรือเปล่ามาเอ้ยพี่หน่อยจ้างมาอัดคลิปหรือเปล่าต้องบอกว่า ลูกค้าทุกคนที่มายืนตรงนี้ค่ะเสียเงินเองล้วนๆตัดสินใจจัดไฟแนนซ์เองล้วนๆแต่ที่สำคัญสาเหตุที่เราจัดไฟแนนซ์ได้เพราะเคสอย่างเงี้ยค่ะมาถึงเราปุ๊บเราก็จะคุยกันก่อนพอทำได้เราก็แจ้งลูกค้าเลยว่าทำได้ถูกไหมคะเพื่อให้ลูกค้าไม่เสียเวลากับเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะตัวพี่หน่อยแล้วก็ตัวลูกค้าเนี่ยขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย